สีเหลืองดังกว่าเพื่อน
ใช่ค่ะเสียงดังกึกก้องกังวานมากเลยนะ
ใช่ ได้ยินไปถึงโรงเรียน
ใช่ค่ะ พลังของสีเหลืองวันนี้มาเต็มนะคะ
สีแดงเริ่มควงไม้แล้วค่ะคุณนุ่นค่ะสีแดงเริ่มควงไม้แล้
ว้า
ว
ว
สีเขียวอย่ายอมสีเขียวอย่ายอมสีเขียวห้ามยอม
สวยงาม สีเขียวควงค่ะควง ซึ่งเรานะคะก็มีการแข่งขันกีฬานะคะตั้งแต่ในโรงเรียนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตซอล
หน้านะคะถ้าผู้ปกครองท่านไหนนะคะมีน้องเบบีนะคะต้องเข้าอนุบาลหรือว่ามีพี่ประถมนะคะอยากมาเรียนที่โรงเรียนของเราให้รีบเข้ามาเลยค่ะโรงเรียนของเรากำลังมีไฮไลท์ต่อทุกๆปีแน่นอนค่ะคุณรุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ
อนุบาลนี่มีกิจกรรมการเต้นเต้นแบบเลิศเพราะครูอนุบาลมีแต่คนเลิศเลิศสมันแตนค่ะคุณรุ่นค่ะเด็กๆอนุบาลก็จะเต้นเป็นทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นะคะสวยสดงดงามเหลืองลามอลามตาจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นทีมของอียิปต์ที่แต่งตัวเป็นครีออกับพันตาค่ะ
ใช่
วันนี้พันตาเขาจะมาร่ายมนต์ให้ดูในของเรานะคะไปที่หน้าที่ว่าการอำเภอค่ะแล้วเราก็จะขึ้นรถต่อไปที่โรงเรียนประจันตวิทยาของเรานะคะเพื่อไปทำการแสดงโชว์เชียร์ลีดเดอร์นะคะมีXO
ใช่ค่ะ
รอบคนที่ถือป้ายโรงเรียนนะคะคือน้องน้ำเหนือค่ะน้องน้ำเหนือนะคะเป็นคนที่สวยมากเลยนะ น้องน้ำเหนือนะคะก็ได้เดินถือป้ายขบวนโรงเรียนนะคะ
มาในชุด
ผ้าไทยค่ะชุดไทยจักรีนะคะสีเหลืองทองนะคะน้องน้ำเหนือเขียวสุด
น้องม่อนนะคะน้องน้ำเพชรน้องใบยอน้องขวัญข้าวน้องนีน่า น้อง พาวน้องไออุ่นน้องพอใจน้องมิเกลนะคะ สวยสดงดงามนะคะมีปีกด้วยนะคะเตรียมบินนะคะเตรียมบิน
ใช่ค่ะ จับ เด็กๆไว้ดีๆนะคะเดี๋ยวเด็กๆบินไปตามปีกนะคะปีกลอยแน่นอนตอนนี้นะคะ
แม่ลำอีกนะคะน้องอิงอิงน้องข้าวหอมน้องครีมน้องสายทานน้องต้นหอมน้องโตเกียวน้องคู่กันน้องกะทิและน้องอะตอมค่ะ
สวยมากนะคะต่อมาด้วยนักกีฬาของสีฟ้านะคะตัวจิ๊ดตัวจ้อยของเรานะคะแต่พลังเหลือล้นค่ะนักกีฬาโชว์ความแข็งแรงขอเสียงนักกีฬาสีฟ้าหน่อย Blue Blossom ของเรานะคะผ่านไปแล้วขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนของสีแดงนะคะน้องฟินิกซ์ค่ะผู้ถือป้ายนะคะสวยมาเลย นะคะน้องเอแคลร์นะคะ ดรัมไมเดอร์นะคะอ่านชื่อน้องผิดนิดนึงคนถือป้ายสีนะคะน้องปีเชียนะคะเชียร์ลีดเดอร์นะคะน้องกุ๊บกิ๊บน้องน้ำเหนือน้องแยมพีแพรรี่นะคะน้องวิวน้องปีเชียน้องโอ๊คน้องใบเตยน้องก่อยานะคะดรัมไมเดอร์ไม้หนึ่งจะเป็นน้องแยมนะคะน้องเชอปันน้องปิ่นน้องลูกตาลน้องไอเดียน้องไอย่าน้องแพรรี่น้องวิวน้องข้าวฟ่างน้องใบเตยค่ะ
ตอนนี้นะคะจะมีการควงคทาด้วยนะคะดรัมไมเดอร์
ทีมสีแฟนซีนะคะก็จะเป็นคนถือป้ายเป็นน้องเอแคลร์ค่ะผู้หญิงคนที่หนึ่งจะเป็นน้องไอแอนน้องฟ้าใสน้องขวัญขวัญน้องบิวตี้น้องแพทน้องนิชาน้องน้ำมนต์น้องการ์ตูนน้องฟามีน้องเอสเธอร์นะคะส่วนผู้ชายนะคะก็จะเป็นน้องซูเบสนะคะแอนตัน พิกเซอร์ราเชนตะวันออโต้ไอทอนนาวินไอคิวโฟเน่นะคะ แล้วก็ณดลค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นขบวนของสีเขียวนะคะมาในรูปแบบของเดอะฮักยักษ์เขียวนะคะผู้ถือป้ายนะคะได้แก่น้องไอด้านะคะ ตามมาด้วยแม่ดำนะคะน้องต้นอ้อน้องพลอยน้องสตางค์น้องเกสน้องเค้กน้องอันดาและน้องการ์ดค่ะ
ว้าวมีใส่หน้ากากยักษ์มาด้วยค่ะคุณนุ่นค่ะ แฟนซีของเขาก็จะเป็นเดอะยักษ์น้ำเขียวค่ะ
ใช่ค่ะ
เดอะฮักยักษ์เขียว
มีการควงคทามีท่าที่สวยสดงดงามด้วยนะคะ หมุนหมุน
โอ้โห มาทำตัวหน่อยยิ้มด้วยลูกยิ้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้ม
ม
สวยจัง
ยิ้มสวยๆเบี้ยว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  ว้าวหน้ากากยักษ์ใครคะเนี่ย
ไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าปิดหน้าปิดตานะคะ
ใช่เลยค่ะปิดหน้าหมดเลย
โอ้โหคนนี้น่ากลัวมากเลยนะคะมีหน้ากากยักษ์ค่ะ
ต่อตามมาติดๆค่ะขบวนสีเหลืองในทีมอียิปต์ค่ะทีมนะคะสำหรับป้ายนะคะเป็นน้องมิกกี้ค่ะชุดมาอลังการมากดรัมเมเยอร์สีเหลืองนะคะพ่อดำค่ะทีมนี้ไม่ใช่แม่ดำค่ะคุณผู้ชม
เป็นพ่อดำนะคะ
ทีมนี้เป็นพ่อดำค่ะ
ตอนนี้พ่อดำกำลังสั่งควงคาถา
ใช่พ่อดำคือน้องกันนะคะลูกดำของเขานะคะน้องแบมแบม
นี่แน่ ควงคาถา
น้องมาลีน้องชมพู่น้องปีน่าน้องไข่มุกน้องปริ้นน้องปิงปองน้องแก้มน้องวันใหม่น้องสโหนน้องเอวาน้องปันปันน้องระดาน้องน้อยหน่าน้องใบพลูน้องนับดาวน้องอีเน้องสตางค์น้องนิชา
หล่อมาก
น้องนิวค่ะ เด็กๆอนุบาลน่ารักมากค่ะคุณนุ่นค่ะ
ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มด้วย เราใส่ชุดมาสวยๆนะคะต้องยิ้มด้วย
สีเหลืองยิ้มหวานหวา
ยิ้มโอ้โห สวยมากเลยค่ะ
นยิ้มหวานหวานลูกค่ะยิ้มหวานหวานโอ้โหมีท่าผสมผสานด้วยโอ้โห
มีท่า
สีเหลืองสุดยอดค่ะ ทีมแฟนซีค่ะคุณนุ่นค่ะ
ขอเสียงทีมแฟนซีหน่อยค่ะ
โอ้โห คลีโอกับน้ำตามาเองเลยค่ะ
มา
ใครประดิษฐ์ชุดคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้มาแบบอียิปต์นะคะ
ใช่เป็น
ลาลา
จินนี่ค่ะออกมานะเธอนะเธอไงคุณนุ่น